กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายบ่สุขสุขคนจ้ามาพ้อกันกับยายกะต่าใหญ่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกหกเนาะพี่น้องเนาะมาพ้อกันในมือล่มตึงตึงว่าสันทอน <laughs> มื้อนี้มาผู้เดียวได้พี่น้องบ่ได้เอาแฝดมานำพุย <laughs> ว่าสิพามาเลาะหาอยู่หากินดอกพี่น้องเนาะลงทงลงทานี่ก็ได้อันมาซองเบิ่งว่ามาพ้อเอายอดไส้ตันพี่น้องกำลังปงยอดอ่อนว่าซั่นดอกว่าสิไปหากินกับลาบกับก้อยกับหยังก็ว่าไปแล้วพี่น้องกินกับเมียงแห้งจังสีเลยพี่น้องเอ้ยเกียงใส่นกใส่หนูหมู่นั่นว้าแซ่บคักเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่ผู้ใดบ่เคยพ้อเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะว่าของกินได้บ้านเฮานี่มันเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะแต่ว่าก่อนสิไปนี่สิมาเว้าพื้นเจ้าของให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอันสมัยข่อยเป็นเด็กน้อยนะ <laughs> แล่นหัวตำกันกับหมู่ได้อพี่น้องเอ้ยญาติใบไส้ตันกันก็ยังว่าอันห่อเจียวไปพร้อมได้อพี่น้องไปกินกับแหมห่อไปซุมื้อซุมื้อมันก็สิมีโพนอยู่หน้าโรงเรียนโพนปวกอันโพนหนึ่งเนาะพี่น้องก็สิมีเครือไส้ตันเครือใหญ่ๆอยู่หันเนาะเครือหนึ่งพากันขึ้นพากันโยมอยู่หันแล้วก่อนสิเข้าโรงเรียนเนาะหากินอยู่ซ้ำนั่นล่ะบาดนี้คุณครูเพิ่นเอาออกที่บาดนี้ <laughs> บ่มีมองกินได้พี่น้องมันก็เกิดต้นน้อยๆเนาะบาดนี้ ญาติกันกินคือเก่าเหลือใบแก่มันพี่น้องเอ้ยพากันแหนจนเหลือแต่กลางกลางสาง <laughs> โอ้ยเว้าแล้วก็ไปเถอะพี่น้องไปหาอยู่หากินเฮาสิได้น้อยได้หลายซ้ำใดไป ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ห่วยมันอยู่นอกลวดได้บานนี้ <laughs> ไฟสิบ่ดาดข่อยบ่ โอ้ยลมแน่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ล่ะพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งคักๆผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะจ้ะดอกเพิ่นก็ สิหอมหอมดอกสีขาวๆดอก ยอดแก่แล้วเนาะ ลางอันก็ได้ เด็ดก้อนดอกพี่น้อง นี่ยอดเป็นงามๆเด็ดเอานี่ล่ะอื้อ ตำเมียงขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาไปสู่กินนี่แหม ตำเมียงทาคอยเด้อ โอ้ยกินกับเมียงก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ผักกระถินอ่อนหมู่นั่นเนาะ กล้วยอ่อนหมู่นั่น มาเข้ากันดีคักแฮงเด้อ กับตำเมียง นี่ ยอดเพิ่น อ่อนๆเลย เก็บไปอยู่รอไฮรอหน้านี่แหละจ้ะพี่น้อง ว่าได้ไปหารอสายไก่ดอกใส่ถุงมือหากันไก่มาผอม <laughs> มันเป็นยางไหมมันมียางก็พี่น้อง โอ้ยคือถอดสมัยตะกี้เด้เนาะ คือแสบคักแท้ ย้อนกับบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกจ้ะแห้งแล้งแน่ โอ้ยขอยสิพาบูน้ำเอาละพี่น้อง น้ำบักเล็บแมว <laughs> นี่ นั่น โอ้ย เก็บไปเก็บมากอะ อันนี้จุดตัวนี่สิได้พ่อแกงย้อนอยู่ดอก บ่ได้แกงกับแป้นั่น กินเมียงบ่พี่น้อง ตำเมียงแซ่บๆนัวๆเนาะ ปวดหัวผักกะหอมแห้ง เออเออน้ำน้ำน้ำ มื้อนี้กะ ลมแห้งแน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ลมวูวูใส่กล่องข่อยอยู่พี่น้องออมใส่หนูบ่ เกียงใส่นกบ่พี่น้อง อืม นี่จะได้ก็กินจังสั่นละเนาะ ตามภาษาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ยายอันนี้พาเก็บอีหยังเนาะพี่น้องมันสิบายเนาะผู้บ่เคยกินก็ได้เนาะ ไปเบิ่งทางผุนก่อนนะ ยายอันนี้ก็จักมาเก็บผักหยังกินดอกเนาะมันบ่เบื่อบ่บ่พี่น้อง <laughs> ไปพามาเก็บผักหยังเนาะ มีทั้งผีหลายอยู่มามา มามาน้ำก้น บ่มีไก่แกงใส่เด้ หนูก็บ่มีผู้ไปหางไปอันนี้มาให้เนาะพี่น้อง <laughs> เขาพ่อใหญ่แล้วบ่อยู่ เขาพ่อใหญ่แล้วไปไทยพี่น้อง <laughs> หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็กินไปดอกว่า พอแล้วคาบแล้วง่ายซื่อนี่ล่ะ อืม นะ นี่ว่าเก็บไปเก็บมาก็สิพ่อแกงกันล่ะพี่น้อง คุณน่ะ เห็นบ่ อุ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง มาเก็บพี่ อือ โอ้ยลมไอ้ลม ลมพัดตึงลมพัดตึง โอ้ นี่นี่ นั่น นี่แต่พ่อแกงอยู่ ไปไปเบิ่งข้างในบ้านนี่ งักปงหยอด โอ้ยลมเอ้ย โอ้ยหมดแดง <laughs> จะไปกัดกับของได้นี่ มาเด้อมาเด้อบัดนี้เบิ่งให้ทีนี้บ่ มาเด้อพี่น้อง อืมหยอดงามๆเลย พี่ งามงามพี่ดอกเพิ่นพี่น้อง นี่นี่ลักษณะดอกเพิ่นจ้ะ ย่างกายต้นเพิ่นบอกโอ้ยย่างเพิ่นออกดอกกันบ่ หอมห่วยๆเลยล่ะ แซ่บซ้ำ เก็บเลย ขอสิพาไปกินพี่น้อง ใส่ละโอ้ยเก็บมือเดียว นี่ พุ่นน่ะ เฮ็ดจะได้สิเอาได้เนาะมีแต่ยอดเต็มต้นหนึ่ง ไว้หันละ ไว้มันหอมยามนั่น ยามมาเลี้ยงงัว <laughs> นี่แหละภารกิจแต่ละมื้อพี่น้อง บ่ยากนำขนมก็ยากนำงัวนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยมาเลี้ยงซอยข่อยแหน่เด้อมื้อนี้เฝ้าไปซะก่อน ซุมื้อนี่แล่นขามทงอยู่ข่อยแล่นไล่จนเมื่อยเศร้าหำหาพุ่นละงัวข่อยก็ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยออกลวดติล่ะ พี่ แล่นมาพี่ พูน แล่นขามทงไปเอาละพี่น้องแนวได้บานนี้แต่พอแกงอยู่เด้เอาไปกินกับเมียงก็แซ่บคักโอ้ยกินกับแจ่วก็บ่แม่นธรรมดาเนาะพี่น้องแจ่วบองหมู่นั้นเนาะโอ้ยสมัยเป็นเด็กน้อยมักคัก <laughs> เอาคลิปนี้ก็ต้องขอโตลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะได้กับพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายกะต่าใหญ่นำเด้อพี่น้องเด้อพอมีแห้งกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องหัวไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละจ้าไปหาซ้อมงัวก่อนสวัสดีค่ะ ไปละพี่น้อง เฮ้ยยอดงามเอาไปกินเด้อพี่น้องสิแบ่งให้